สวัสดีจ้ามาพ้อกับน้องคือเก่าเนาะจ้าช่องน้องนะจ๊ะมื้อนี้น้องพามากินข้าวค่ะ ตำถั่วจ้ะ <laughs> แล้วก็มีผัดปลาหมึกนะจ๊ะเนาะนี่ผัดปลาหมึกนี่จ้ะ <laughs> มาเด้อจ้ามากินข้าวกับน้องเนาะ <coughs> ข้าวเหนียวจ้ะข้าวเหนียว กินง่ายๆบ้านๆเนาะจ้ะเนาะมีหยังก็กินนั่นล่ะจ้ะมา ปิดไว้ก่อนมันสิ มื้อนี้ลมแห้งๆจ้ะ กินข้าวกับน้องเด้อจ้ะมาตำถั่ว แห้งเนาะ ลมแห้งๆจ้ะมัน ใส่มือลุยเลยนะจ๊ะเนาะ <laughs> นี่จ้ะ ถั่วเพิ่นเอามาฝากจ้ะ ไฟตกปอกแป๊กปอกแป๊ก ตำถั่วแซ่บแซ่บจ้ะ ถ้วยปลาร้าขาดบ่ได้เนาะ ใหญ่มาย้อนปลาร้าเนาะจ้ะเนาะ พอใหญ่มากก็เจอแล้วล่ะปลาร้าเนี่ยเนาะ แม่ก็ปิ้งปลาให้ตอนน้อยๆปิ้งปลา ก็มีแจ่วให้นี่ ได้กินซุมื้อซุมื้อจ้ะ เอาไว้ซ้ำนี่เนาะจ้ะเนาะน้องก็สิกินต่ออยู่เนาะ จนโดนน้องมากินที่หนึ่งเพราะว่าส่วนใหญ่จะ เป็นพี่นิกรแล้วกินจ้ะเพิ่งไฟ <laughs> ลงบ่เสียค่าไฟเพราะพี่แป๊บพี่แป๊บล่มแห้งจ้ะมื้อนี้สระบุรีล่มแห้ง ก็น้องก็ฝากช่อง Nong Naja ในเด้อจ้ะฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้น้องในเด้อจ้าเด้อจะบ่ได้พลาดคลิปต่อไป กับข้าวก็เฮ็ดทั่วไปกินหยังก็เฮ็ดนั่นจ้ะยุคประหยัดเนาะจ้ะเนาะ เพราะฉะนั้นก็ ขอบคุณ เอฟ ซี ขอบคุณเพื่อนๆขอบคุณเพื่อนๆทั่วโลกนะจ๊ะที่เมตตาบ้านน้องนะจ๊ะเด้อจ้ะ เอาไว้พ้อกันคลิปหน้าเนาะจ้ะเนาะ สวัสดีค่ะ